เวลาเราทำผลงานชิ้นไหนเนี่ยไม่ว่ามันจะมีเป็นผลงานที่เคยมีมาแล้ว หรือไม่เคยมีก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะสร้างให้เกิดขึ้นก็คือความแตกต่าง จะมีคำพูดคำหนึ่งติดปากเราเลยก็คือว่าถ้า Exzy ไม่คิดเนี่ยแล้วใครจะคิด
จุดเด่นของ Exzy เนี่ยเรามองเรื่องคำว่า Total Experience คือประสบการณ์การใช้งานทั้งหมด ถ้าเรามาต่อยอดด้วย skill หรือทักษะอื่น ๆ ที่เรามีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานออกแบบ รูปแบบการใช้งาน ฟังก์ชัน เราเอาศาสตร์หลาย ๆ อย่างมารวมกัน และสร้างออกมาเป็นชิ้นงาน ตรงนั้นก็เลยเป็น Exzy ซึ่งในทุกๆงานที่ Exzy สร้างขึ้นมา ก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในงานเสมอ ส่วนใหญ่งานของ Exzy จะเริ่มจากคำว่า Inspiration ก็คือเรามี inspire และมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะสร้างของแบบนี้บางอย่างขึ้นมา อย่างที่ Exzy เองเนี่ยเป็นธุรกิจประเภทที่เรียกได้ว่าต้องใช้ทักษะและความสามารถที่หลากหลาย
ทุกนวัตกรรมของ Exzy เราจะเกิดมาจาก 3 ฝ่ายครับ ก็คือมีฝ่าย Business นะครับ มีฝ่ายผลิตหรือว่าฝ่าย Engineer นะครับ แล้วก็ฝ่ายดีไซน์ เราให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมมากนะครับ เราคิดว่าทีมเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำผลงานได้ดี
เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนเห็นภาพเดียวกันได้เนี่ยเวลามีแรง drive มีแรงอะไร หรือการ brainstorming ประเภทไอเดียเนี่ยมันจะไม่หลงทาง
เราลองมองกลับไปนะ ตอนที่เราเป็นเด็กนะครับ เราจะมีความกล้าอยากทำอะไรมากมาย ทุกคนจะตอบว่าอยากเป็นนักบินอวกาศ ทุกคนจะบอกว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นประดิษฐ์อะไรหลายๆอย่าง ผมอยากให้เราเอาความรู้สึกที่มีไฟความที่เคยเป็นเด็กนะครับ ความรู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่างในโลกนี้ โดยไม่ต้องคิดว่ามันจะมีอะไรมาเป็นกำแพงขวางกั้นเรา ลองมองหาให้เจอว่าเราจะมีวิธีทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มาลองทำกันดู คือคิดเยอะแล้วเราพร้อมแล้วเนี่ยต้องลงมือทำนะครับ ลงมือทำมาจากสิ่งที่เล็กๆก่อนก็ได้นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยๆขยายผลขึ้น ไอ้พวกนี้แหละมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราต่อมา